โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะอยู่ผมศูนย์จุดสองแล้วก็พี่ปาร์คสองเจนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเราอยู่ในเกมเซิร์ฟ JukuCrush นะครับผมเซิร์ฟเซิร์ฟ JukuCrush นะเล่น
อื้อฮือ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ไม่ได้เล่นมานานเลยครับไม่รู้ครับวันนี้เรามาทำอะไรไม่รู้ครับ
ครับผมก็คือเราจะมาเอ่อเดินป้วนเปี้ยนตกแต่งของสร้างบ้านเพลินๆพร้อมกับเอาชีวิตรอดไปในตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้ลุงเบกเขาอยู่ในเซิร์ฟแต่ลุงเบกเขาไม่ยอมมาเล่นกับพวกเราครับเขา เขายิง
แต่เขากำลังแบบว่า
เขากำลังกำลังชิงฉับชิงฉับอยู่ครับชิงฉับนี่คือตัด
นั่นแหละฮะ
และคือบ้านผมโดน <laughs> บ้านผมโดนฟ้าผ่าครับ
เออ ถือว่าดีครับถือว่าดี
บ้านผมโดนฟ้าผ่า โอ้ ไอ้เหี้ย
คนที่แบบถือว่าเป็นคนที่โชคดีนะครับเนี่ยผมว่า
โอ้ยบ้านนี่ฟ้าผ่า
โอ้แมงมุมโอ้ฟัก
โอเคครับเราก็นะครับ มาเรา <laughs> พี่ปาก็ไปตกแต่งบ้านนะครับส่วนผมจะจะบำรุงบ้านตัวเองครับบำรุงบำรุง
บำรุงพูดพูดแบบเหมือนแบบ
บำรุง
เออเหมือนแบบบำรุงผิวแบบอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
<laughs>
มันอย่างงี้ก็ได้นะ
ซ่อมแซมบ้านตัวเองที่ขาดหายไป โอเคเราต้องไปตัดไม้ก่อนนะครับอืม ตัดไม้นี่น่าอยู่ตรงตรงสวนตรงบ้านลุงเบสนะครับ
อืม
ใช่ป่ะเขาบอกว่าเขาจะยังไม่ย้าย ตึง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 
โอเค เดี๋ยวผมไอ้นี่แล้วกันโอเคเดี๋ยวผมจะ ตกแต่งเพิ่มตรงนี้จริงๆว่าผมมันค่อนข้างจะแบบ สำเร็จไปแล้วนะฮะ
สำเร็จเลยครับ
เดี๋ยวผมเอาไว้ค่อยไปหาที่แบบสร้างบ้านใหม่แล้วกันเพราะว่าอันนี้เหมือนแบบ สร้างไว้ในเมืองไว้เฉยๆอะอะไรเงี้ย
ครับผม โอเค ไม้มาไม้ขโมยแม่ง
มีของเปล่าวะปึ๊บ
ขโมยเลยเราต้องขโมยเอาออกไปแล้ว
อะไรเอาออกไปแล้วเหรอ
เขาเอาไม้ออกไปแล้วแล้วผมจะหา ในกล่องบ้านพี่อ่ะเอาเลยโอเคแม่ลุงเบสเขาใจดีนะเราเอาแค่สแต็ก
เฮ้ยอยากไปสำรวจบ้านลุงเบสอะ
มานี่ครับมาตรงชายหาดครับ
ต้องไปละ ชายหาดใช่ไหมครับ
ครับผม
เฮ้ย ไอ้มีป้าย fresh ตรงนู้นด้วย
ครับผม
โคตรเฟี้ยว
เฟสจุงครับเฟสจุงเขายังไม่เข้ามาเลยมั้งเนี่ย <laughs> เห็น
วรุงเจช
เห็นเห็น
เฮ้ยแต่สร้างงานเท่ดีอะผมว่า
อันนี้พี่ทูเขาทำให้
เอาเหรอ
สลัด Happy Birthday แล้วเขาก็ไม่ได้เข้าเซิร์ฟมานานมากแล้วมั้งหรือหรือว่าเข้ามาแล้วเขาไม่เอาออกก็ไม่รู้ ตอนผมเข้ามาล่าสุดเห็นเขาไอเนี่ยของขวัญก็อยู่ในบ้านอยู่เลย
ไม่รู้
ครับ
อ๋อเอ้ยเท่นะฮะอันนั้นอะ
นี่นี่อันนี้บ้านลุงเบสนี่ อะไรเนี่ย
โอ้
อันนี้อะไร
เชด
ทางเดินมหัศจรรย์
โคตรเอา
<laughs> ฮู้
เฮ้ยขโมยอะไรได้มั่งฮะเนี่ย
ก็ลองถามลุงครับ ลุงเบสครับถ้าเกิดลุงเบสดูคลิปนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับ
<laughs> โอ้โหมันเป็นบ้านที่โอ้โหค่อนข้างดูดีนะครับ
เขาอยู่ใต้ดินครับเราจะ
แต่ไอ้ shader ไอ้คุกกะปิอะเนี่ย <laughs> แบบมันจะเห็นกรอบแบบที่มัน enchant แม่งแบบกระพริบแบบ มันไม่มันแย่มากเลยครับ
มันแย่ เดี๋ยวเราซ่อมบ้านเนี่ยไม่ไม่ใช่เดินไปสกายคัท
นี่อะไรวะเนี่ย
เป็นบ้านริมชายหาดนะครับ
เออแล้วไอ้สกายคาร์ดอะไรของคุณคุณสร้างไว้ทำไมครับ
ก็มันสร้างไว้ตกแต่งเซิร์ฟครับ มันไม่ได้อะไรหรอก เราว่าเราอยู่ในขั้นกระบวนการต้องใช้เวลาประมาณ
จริงเหรอครับ
สามถึงสี่ ปีในการทำให้เสร็จนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมขี้เกียจ
ไม่ใช่ขี้เกียจเลยคุณแบบงานเยอะไงแต่เติม
<laughs> งานเยอะอะไรล่ะมันขี้เกียจด้วย
มีอะไรเยอะ
มันขี้เกียจ
ขี้เกียจใช่ไหม
ขี้เกียจ ยอมรับว่าขี้เกียจ
ยอมรับเลยใช่ไหม
เวลาเราสร้างของนี่มันขนาดเกินตัวเนี่ยมันจะ ขี้เกียจนะครับ
เฮ้ยผมว่า อืมคุณเอาไอเดียมาจากไหนวะเนี่ยสวยนะครับผมว่าสวย
ผมผมคิดผมคิดเองครับ
สวยครับสวยผมชอบมากครับ
ครับ เออ อย่างแรกเลยคือ
แล้วคุณก็ต้องสร้างซ้ำๆงี้ไปเรื่อยๆอ่ะ
สร้างจนกว่ามันจะถึงยอดนะครับ ยอด ยอดดอย
อืม
โอ้โห
โหแล้วคุณวางถูกเหมือนกันหมดเลยเหรอ่ะ
ไม่ มัน มันต้องวางเป็นแปลกๆแนวบ้างไงครับ
อ๋อก็คือวางมั่วๆพูดง่ายๆครับ
วางมั่วๆ วางมั่วๆ คิดมั่วๆครับ
อุ้ยเชี่ยอะไรยิงกูตกโอ้เชี่ย
มันจะยึกยือยึกยือหน่อยนะครับ อื้อหือ
ผมโดนสเกลสอยตกมาแล้วฮะ
คือบ้านผมโดนไฟไหม้เนี่ยไม่มีใครเขา report บ้านผมเลยใช่ไหม ทำไม ทำไมบ้านกูต้องโดนไฟไหม้ด้วยวะ
ผมอยากแบบเป็นพวกที่แบบ
จึ๊บ
เก่งแนว builder นะเหมือนพี่ลักกี้อะครับ
พี่ลักกี้
คนในแนวผมกับพี่หนุ่ยน่าจะรู้จักนะพี่ลักกี้ใช่ไหม
ครับผม พี่ลักกี้
เขาเป็น builder ที่เก่งเก่งมากครับผม
เก่งสุดตีนแล้วครับ
ว่า อืมแล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบพูด fuck ด้วยครับ
Fuck
<laughs> เอ้ยแต่เขาเขาสร้างเก่งเว้ยผมชอบผมชอบ
สุดยอดครับ
แต่ผมแบบ มันจะมีช่วงหนึ่งผมเลิกเลิก
นับถือเลยนะ
พี วี พี เว้ยแล้วก็แบบไปมัวแต่เออ เอ้ยเลิกสร้างบ้านเนี่ยเออพวกสร้างบ้านพวก survival แล้วก็ไป พี วี พี เออกูก็เลยลืมการสร้างบ้านไปเลย
เออ เมื่อก่อนพี่ปาร์คสร้างพวกของแบบบ้านสวยๆได้เนี่ยครับ
ใช่ครับใช่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว
อืม
ตอนนี้กูสร้างเป็นบ้านอะไรก็ไม่รู้เลยเมื่อก่อนสวยนะเว้ย
อืม
ตอนนี้มันโคตรจะห่วยแตก
ฝีมือนี่มันตกไปเลย ตกไปไกลเลยครับ
คือ คือเขาเรียกมันไอไอเดียในการสร้างบ้านคือมันไม่มีอยู่ในหัวแล้วอะไรเงี้ยครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
เพราะฉะนั้นผมผมควรจะเดินหาที่สร้างบ้านใหม่ดีไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
จึ๊บ
กูเชื่อซอมบี้มันยึดบ้านกูเหรอเฮ้ย
จึ๊บ
ยึดบ้านกูทำไมเนี่ยเฮ้ย
บ้านเขาไม่ใช่บ้าน
อืม
บ้าน บ้าน บ้านเขาไม่ใช่บ้านคุณป่ะครับ คุณไปยึดบ้านเขามาเปล่า
จริงเหรอครับ ไงผมสร้างเองบ้านนี้ผมภูมิใจมาก
ภูมิใจเลยทีเดียว
เป็นบ้านที่แบบว่าดูแปลกแนวที่สุดในเซิร์ฟ
อืม มีแค่นั้นนะครับ ข้างหลัง
<laughs> ไม่ไม่มีอะไรเลย โคตรดี
จึ๊บ จึ๊บ
ผมว่าผมไป
อืด
ไป Nether เดี๋ยวาไปขุด glowstone
โบสโตน
นึกนึกนึกไม่ค่อยออกไงจะตกแต่งอะไรเดี๋ยวผมต้องไปสร้างบ้านใหม่ไปเลย
จึ๊บ แล้วก็ แม่งไฟไหม้มาหลังคา
ปั๊บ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 
โอ้โห
จริงเหรอ
ใช่ครับ What
The fuck
อืม
นี่ประตู Nether สุดยอด
ตัวแต่งโดยพี่มิกมั้ง
อืมคนอื่นเขาก็แบบไปที่ไกลๆแล้วสร้างบ้านกันปะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เหรอโอเคอ๋อเฮ้ยทำไมกูเข้ามาใน Nether แล้วกูได้พลุอันหนึ่งไว้เนี่ย
อาจจะมีคนทำตกไปก็ได้ครับ
โอ้ยเอ้ยใครตกแต่งไว้วะเท่ว่ะ Nether บวกกับ shader แบบมันได้บรรยากาศนะฮะเนี่ยถือว่าเท่กูจะออกไปยังไงวะ
ใช่
To the Nether Fortress อ่ามาทางนี้โอเค
อืมอืม
มันก็ได้อยู่นะแล้วนี่อะไร My Sharp ใครไม่รู้โอ้เยี่ยมไปเลยอือหือทางสุดแสนจะไกล
ตึ๊ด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 
แล้วก็ต้องวิ่งไปครับสุดยอด
ไปให้สุดขอบฟ้า
กระโดดกระโดดนะ
ตึ๊บโอเคน่าจะสำเร็จแล้วโอเคฝนนี่มันตกนี่แบบ shader นี่ให้อารมณ์มาก
อืมโอ้
สุดยอดไปเลย
shader shader สวยนะครับ shader สวย
ครับครับผม โคตรอวย
ผมก็ใช้อยู่ใช้แบบ extreme เลยฮะ
โอ้โหสุดยอดไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อไหร่กูจะถึงสุดทางเนี่ยเฮ้ย
มันมันมันไกลหน่อยครับ
โอ้ มันโคตรไกลเลยครับ
ไม่ไม่ไม่ไกลธรรมดาโคตรไกลมันโคตรจะดีมันโคตรดีเลย
โคตรไกล ของเขาโคตรดี
<laughs> ถ้าเกิดถ้าเกิดคนนั้นเขาดูคลิปเนี่ยมันโคตรดีเลย
ผมว่าเขาไม่น่าจะเจอคลิปนี้นะครับ
<laughs>
โอ้ยเราออกมาได้แล้วนี่ไงลงไปลงไป
อืมฮึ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 มโอเคโอเคโอเคตึ๊บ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 
พะโยเฮ้ยโอสัตว์ออกมาได้แล้วเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะ
ครับผมสุดยอดไปเลย
โอ้หา glowstone อ่าเนี่ยฝั่งนี้โอเคเดี๋ยวผมขุดตรงนี้ออกก่อนนะครับขุดเอาไว้ต่อขึ้นไปนะฮะ
เดี๋ยวทำไมมันมีฝนเข้ามาในบ้านกูวะเนี่ย
เอ้ย เนี่ยเปิด Dynamic Light ไว้ด้วยเวลาเราถือไฟใน shader มันจะได้แบบสว่างนะครับ
ตึ๊บตึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ปิ๊บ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 
ว้าวว้าวผมนี่ว้าวเลยว้าวว้าวว้าวเฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยอาร์มี่ต้องแสดงตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่เอา
ใครเป็นอาร์มี่ครับเป็นใต้คลิปได้เลยฮะ
โอ้โหถือว่าเมื่อกี้เราไม่ได้พูดอะไรนะครับถือว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดอะไร
จากกาปุเทวดาบ้าวว้าวว้าว
ถ้าเกิดมีคนแอนตี้ครับ
ไฟเยอะ ไม่มีครับไม่มีใคร anti บี ที เอส ทางนั้นครับ
เขานะเราต้องแบบพูดดักไว้ก่อนไง
บี ที เอสนี่คือ the best เว้ยบอกเลย
ไม่บิงบิ๊กแบงเท่านั้น
ไม่ บี ที เอส the best เว้ย
บิ๊กแบง
ใคร
กู
ใครใครชอบ บี ที เอส นะเม้นเลยฮะ
ไม่เคยชอบบีเอสเมนป้าคิลเลอร์ครับใครชอบบิ๊กแบงเมนศูนย์จุดสองครับ
เม้นเลย ใช่ฮะ ใครใครชอบ
มันจะ
บี ที เอส เบน
กูว่ามันเกิดวอลแน่เลยเกิดวอล
เอาเป็นแฮชแท็ก แฮชแท็ก แฮชแท็กปคลไป ถ้าชอบ Big Bang ให้แฮชแท็กอะไรดี
แฮชแท็กศูนย์จุดสอง
เออ จัดไปครับจัดไปเราจะมาวัดกันว่า
โอเคบ้านเราสร้างเสร็จแล้ว
อาร์มี่กับ วี ไอ พี ใครเยอะกัน
อ่า
อ่า
ผมเมนท็อปนะครับปูท็อปปูท็อปมา
ผมผมเมนจีมินครับ
ทำไมรู้สึกเหมือน
Everybody say ลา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 เขาเป็นคนที่เซ็กซี่มากเลยครับ
เซ็กซี่อ่ะ
ใช่ครับผมพูดเรื่องนี้กับพี่ม่อนหลายรอบแล้วนะ
อันละกุ้งเตมาเดเตมาเด ฮันซูวี
มึงมึงแรปแบบเขาได้ปะ
แล้วไม่ได้ไอ้เหี้ยมันมันต้องฝึกก่อนทุกอย่างมันต้องฝึก เฮ้ยรู้สึกเหมือน
มันจะมีท่อนหลังอะท่อนหลังรัวนี่อีก
เดี๋ยวผมผมต้องลงไปถ่ายคลิปก่อนเอ้ยไม่ได้ถ่ายถ่ายถ่ายวิวถ่ายวิวไม่ได้ถ่ายคลิป
ฮะ What the fuck
<laughs> นี่กูถ่ายคลิปสอง ต่อด้วยเหรอ
What the fuck
ไปแล้ว
สุดยอดไปเลยพี่นุ้ย
มันสุดยอดไปเลยอ่ะ มันโคตรดีเลยอ่ะ
อืมของก็ดีจริงครับอุ้ย Pigman แม่งเกิดเต็มทางเลยกูนี่หลอนเลย โอ้โหย คือ Keyboard ผมแม่งแบบคือปกติมันจะเสียงเบาเว้ยแต่แม่งมีปุ่มหนึ่งที่มันจะเสียงดังมากเว้ย
คือ ผมนะครับ
คือเสียง spacebar เสียง spacebar นี่โคตรลั่นเลย
spacebar ตึ๊ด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 เฮ้ยเดี๋ยว spacebar มันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอเออแล้วกูไปกดที่อะไร shift วะเนี่ย
เออ
เบลอมันเบลอ ตึดึงตึดึง
Keyboard Corsair ครับทุกปุ่มมันส่วนแบบส่วนใหญ่มันจะเบานะถ้าแบบเป็นพวกแบบ
เขา ไม่ไม่ไม่เขา จ่ายไหมเขาเขาเขาจ่ายไหม
Razer Switch อะไรเงี้ย เขาเขาไม่ได้จ่ายแต่กูจ่ายเขาไงแต่ของมันดี
<laughs> แต่ของก็ดีจี
ของมันโคตรดีเลยแต่เขาไม่ได้จ่ายนะแต่ของมันโคตรดี
ของ ของโคตรดี เขาไม่ได้จ่ายแต่ของก็โคตรดีเลย
เออ สนับสนุนให้ใช้นะครับใครที่ชอบแนว Keyboard เสียงดังก็ Razer ได้นะจริงๆอะนะ
ครับผม
อย่างก่อนหน้านี้พี่นุ้ยใช้ไปแต่ตอนนี้เขาเลิกเขาเลิกแบบเลิกใช้ในคลิปแล้วเนี่ย
เพราะว่ามันจะมันจะ มันจะอย่างเงี้ยมันจะโคตรดีเลยมันจะโคตรดัง
อืม เอ้ยแต่ผมว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนชอบนะเว้ย
ไม่แต่แล้วแต่ครับว่ามันอาจจะทำให้คลิปเสียก็ได้แบบมีเสียงแบบรบกวนคนดูไงแบบผู้หญิงบางคนเขาก็ไม่ชอบดูอย่างเงี้ย
หรือว่าตอนผมเวลาผมใช้ Blue Switch อะ เสียงดังๆอะมีแต่คนบอกว่าชอบฟังเสียง Keyboard ว่ะอะไรเงี้ย
ไม่ได้ดูคน cast ไอ้เหี้ยฟังแต่เสียง
ฟิน
Keyboard
เออ ฟินเสียง
เออ
Keyboard นี่กูโรคจิตแบบ คอมเมนต์อะกูโรคจิตตัวมาฟังในเสียง Keyboard
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
นี่มันเทพเจ้านี่มัน
ว้าว
คนรวย คนรวย
คนรวย เอาโหดมากอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับเพ่ เวลาผมเรียก
ไอ้อันนี้มันคือบ้านเหลืออะไรของใครวะเนี่ย
นะครับ
มันจะเป็นอ่า มีพวกแบบหิน mossy stone อยู่ตรงตรงทางเข้าอะครับ
เอออันนี้ริวก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
คุณคุณลองมาดูเลยครับผมอยากให้คุณมาดูครับ
ให้ดูแล้วผมยังสร้างสกาย
แต่ข้างหน้าข้างหน้ามันเขียนว่าชินนซัง mailbox ด้วยครับ
มันก็น่าจะเป็นบ้านที่นนท์แล้วแหละครับอย่างนั้น
เฮ้ยเข้ามาในบ้าน shader นี้แม่งมีหมอกด้วยเว้ยอ๋อไม่ใช่นี่หว่าเมื่อกี้มันแบบไอ้นี่ ฝนตกอะไรอย่างงี้หรือเปล่าวะ
ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้าตัง
เออนี่ มันเลยเห็นมาเป็นหมอก ชอบ shader นี่มากเลยครับ
ไม่ไม่ตอนนี้มันฝนตกอยู่เว้ยมันเลยมีหมอก
อืม ถ้าเข้าไปสักพักหมอกจะหายไปฮะ ตามความสมจริง นั่นแหละ
อ่าเพราะของเขาเดเจง
แต่ shader นี้ผมติอย่างเดียวเลย เวลาใส่เกราะที่มัน enchant อ่ะ มันจะ ของผมมันจะแบบมัน bug อ่ะ มันแสงมันแปลกๆ
อ๋อ
ที่เหลือผมให้สิบเต็มเลยฮะ
งอ
shader คุกกะปินะฮะ
คุกกะปิ
<laughs> คือกูอ่านชื่อไม่ออก
มันมันมันผมผมผมก็ใช้แบบเดียวพี่ปานะแต่ผม <laughs> มันเป็น light ไม่ได้ medium ตึงไป
มันอ่านว่าอะไรนะ โชคาพิก
โชคาพิส
สิบสาม
สกพิชพีซเจอพีซ
What the fuck โอเค glowstone เราจะมาทำให้บ้านมันสว่างขึ้นนะครับ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังว่างๆ กูค่อยแบบ live stream แบบหาที่สร้างบ้านใหม่แล้วกัน เพราะว่าบ้านนี้กูสร้างไว้ทำไมก็ไม่รู้
ในจูครับ มันเป็นเศษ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 บ้านอ่ะไม่เรียกว่าบ้านต้องเรียกว่าเศษบ้านเดี๋ยวนี้มันอะไรวะนะ
คือถ้าผมเป็นพวกแบบแนวแบบ survival ผมจะเล่นเซิร์ฟนี้ได้หนุกมากเลยแต่พอดีผมแบบเล่น survival ไม่ค่อยเป็นแล้วไง
ไม่พี่ปาเขากึ่งพี
ผมก็เลยสร้างได้ประมาณเนี้ย
วีพีครับกึ่ง พี วี พี
อืม ผมโหดมากนะเว้ย พี วี พี อะเชื่อป่ะ
จริงป่ะครับ
จริงครับผมโหดกว่าเพนอีก
ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าแพ้ลัคกี้บ็อกผมเนี่ย
คุณก็แพ้ผม
อ่าหนึ่ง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 อ่า
มันคือคือถ้าเราวัดกันด้วยดาบแบบปกติอ่ะ เออ เดี๋ยวก็รู้เอง อันนี้มันแบบใช้ของเทพกันไง
มันมีมันมีบัฟไงเออมีการโปรโมทคลิปตัวเองกันด้วยนะ
เลยเราไม่รู้ อืม พูดถึงคลิปที่เรากำลังพูดถึงนี่ คลิปนี้จะลงหลังจากคลิปนั้นใช่ไหมครับ
เออเออเออใช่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 
โอเค
ต้องไม่งั้นเรา spoil
คนดูคนได้ คนดูจะได้รู้
ไม่
รู้เรื่อง
เออ ตึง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 เฮ้ย
ทำไมต้องทำเสียงกันครับ ตืดตืดตืดเลยของคุณเนี่ย
ก็เวลาเดี๋ยวมันเป็น dead air ผมก็เลยจะตื้อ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 อย่างเงี้ยครับ
แล้วแล้ว แล้วถ้ามันมีเด็กเม้น ตื้อตือหาพ่อ
หนาวพ่องอะก็นี่มันของผมอ่ะนี่ช่องผมอะผมจะทำอะไรก็ได้เพราะนี่มันเรื่องของผม
อย่างเงี้ย โอ้
เพราะผมไม่ได้จ่ายผมเลยทำอะไรก็ได้
อืม เดี๋ยวผมทำหลังคาตรงนี้เพิ่มดีกว่า อย่างแรกเราต้องเอาคนนี้ขึ้นมา โอ้ย ไม่ใช่
เราต้องบอกคนคนดูไว้ก่อนว่าคลิปนี้มีคำหยาบนะครับแต่ก็ไม่ได้หยาบใครเนี่ยก็นาด่าพ่อล่อแม่นะครับ
พุทธ หนึ่ง สองสาม
ตึ๊ด
สี่ ห้า โอเค ห้าบล็อกแล้วกัน แล้วก็ตึ๊บ
มันหาย มันหายไปไสว่ะจึ๊บแล้วก็อันนี้มาแล้วก็กระจกมันเยอะเยอะ
อืม เพราะว่าอย่าลืมนะฮะ ใครที่เป็นอาร์มี่นะผมอย่าลืมแฮชแท็กปคลใต้คลิปได้นะฮะ หรือใครที่เป็น
อืม
วี พี นะครับ ก็สามารถแฮชแท็กศูนย์เจ็ดสอง
อืมอืม
ได้นะครับ ผมจะมาดูว่าเราจะมานับแข่งกันว่าอะไรนะ
อืม
อะไรเยอะกันนะฮะ
ใคร ใครติ่งอันไหนเยอะกันผมว่า บี ที เอส ได้เยอะกว่าแน่ดูเชิญแล้ว
บี ที เอส มัน number one อยู่แล้วไง number one ในใจ
ไม่แต่วิวมันน้อยกว่า
โอ้โห คุยคนดูยอดไลค์ดีกว่า ยอดไลค์มันคือจำนวนแบบประชากรที่กดไลค์ไง
อ๋อ
เพลงอย่า อย่าปิดเต้านมมานั่งสองล้านไลค์เลยนะเว้ย
คือแค่
เยอะกว่าแฟนตาสติก
อือหือ
เบบี้ โอ้โห คุณลองทำเสียงแบบแบบท็อปที่พูดดิว้าว Fantastic baby
ว้าว ว้าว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 
เออ <laughs>
ทำไม
ว้าว Fantastic baby
ทำไม่ได้แล้วเฮียเสียงไหน
เดี๋ยวนะ เล่นเยอะเกินไปอะครับ <laughs>
ไม่ได้แล้วมันหายแล้ว อ้าคอไปแล้ว
โอ้โหเฮ้ยก่อนหน้านี้คุณทำยาลาไนก้าได้ด้วยนะครับ
ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ตอนนี้ไม่ไปแล้วนะเสียง
มันไม่ไปแล้วคอมันไปแล้ว
คอไปแล้ว
คอมัน
โอ้เยี่ยม
เสียงมันหายแล้ว
คอนี่แบบว่ายาสีฟันป่ะครับ
นั่นเขาไม่ได้จ่าย เพราะและและ
เขาไม่ได้จ่ายแต่แต่มึงก็ใช้
ไม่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 กูไม่ได้ใช้กูไม่ได้ใช
หรือเปล่า อ๋อ้ อ๋อมึงไม่ได้ใช้อ๋อ
เออ
แต่กูใช้ป่ะ <chuckles>
ของก็ดีอะ
ของเขาดีจริงนะครับ
โอ้โห
ใช้แล้วบินได้เลยครับ
โอ้ยยัดเข้
<chuckles> อะไรมันจะขนาดนั้น
ยาสีฟันยี่ห้อแล้วใช้แล้วบินได้
<chuckles>
อ๋อยาสีฟันกัญชาอะ ใช้แล้วบิน
โอ้โห บินเลย
ไปให้สุดขอบฟ้า
ความเมา
พี่ปาครับ เราจะปิดคลิปตอนไหนครับ
ไม่รู้ครับ
คือคือคือผมผมมาเดินเล่นแล้วมาทอล์กโชว์อ่ะเหมือนเหมือนเหมือนคลิปนี้เป็นทอล์กโชว์ไปแล้วอ่ะ
ผมก็สร้างได้เรื่อยๆก็ดีนะครับเราแบบสร้างความเฮฮาไว้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม ศูนย์จุดสอง กับรายการทอล์กโชว์นะครับที่เซอร์จูคัตนะผมตอนนี้เป็นเวลาเอ่อเที่ยงคืนสิบห้านาที กับวันที่ฉันนั่งเหม่อ
เหรอ เหรอ อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยนกใช่ไหมพี่นุ้ย
อืม ไม่กูไม่นกกูแค่บินได้ไม่กูไม่กูไม่ได้แค่บินได้กูแค่ butterfly
Butterfly
เขาไม่ได้จ่ายและกูไม่ได้ติ่ง และแต่กู
เขาจะจ่ายให้ คือ บี ที เอส เขาจะจ่ายให้เราด้วยเหรอ การที่เราร้องเพลงเขา
<laughs>
Like a butterfly
เขาดังกว่าเราไงไม่ใช่อะไร
ผมอยากหล่อเหมือนคนในวง
เฮ้ย
บี ที เอส
อืมคุณกำลังเอ่อให้ความหวังตัวเองอยู่
เฮ้ย ฝนจะตก
วู้
<gasps> โอ้โหนี่ฮะ shader นี่มันแบบคุณจะเห็นว่าเมืองเนี่ยมันสวยมากนะครับ
ใช่มันสวยมาก มันสุดยอดจริงๆและน้ำนี่สะท้อนแสงเลย
มันสวยมาก นี่เดี๋ยวผมถ่ายถ่ายไว้ทำปกเลยเอ้ยอย่าเพิ่ง สร้างไปเรื่อยๆก่อนโอ้ยไม้ผมหมดลงไปก่อนเอาไว้สักยี่สิบนาทีเดี๋ยว
อืม
จบ part นี้แล้วกันนะ
ครับผม
เพราะว่าพอดีเรามีเวลาค่อนข้างจำกัดกันนะฮะช่วงนี้เปิดเทอมนะครับผมก็มสี่พี่นุ้ยก็มห้าคือแบบว่ามันก็นะ
การบ้าน
งานมันเยอะนะครับอืม
การบ้านนี่โคตรดี
การเรียนนี่ต้องมาก่อนนะฮะ
ใช่ผมและการเรียนเอ้ยไม่ใช่การเรียนได้ <laughs> กู
การการเรียน จะเอาอะไรฮะจะเอาอะไร
กูจะพูดเหี้ยอะไรวะเนี่ย เออ
มึงจะเอาเรียนหรือเรียนอะไรกันแน่
รอเรือรอเรือแล้วมีนอนหนูอยู่ตบท้ายก็เป็นเรียน you know
แล้วการเลีย
เรียนแล้วเรียนไอติมใช่ไหมครับ
เออเลียไอติมมาเลียไอติม
ไอไอไอติมไอ้นั่นไอติมที่มันเป็น โคนอ่ะเออ
อ๋อพูดถึงไอติมอ่ะเวลาเวลาแบบดูอนิเมะแบบไม่ไม่ขนาดไม่ใช่เฮนไตด้วยส่วนใหญ่แม่งชอบแบบ
เอาไอติม
ทำให้แบบตัวละครผู้หญิงอะเวลากินไอติมแม่งจะแบบ
<laughs>
<laughs> โคตรแม่งกวนตีนอ่ะ
ไม่ กูต้องไปถามว่ากูต้องมีเรื่องกับคนคนทำเรื่องนี้แหละ
แม่งเวลาผมดูอนิเมะแบบไอ้นี่ทีไรอ่ะแบบฉากที่แบบมันมันต้องมีกินไอติมอ่ะแม่งจะแบบ <laughs> ทำให้ออกแนวนั้นทุกทีเลย กูไม่เข้าใจว่าทำไม ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ดีนะผมว่า
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเหมือนกันเดี๋ยวผมต้องซื้ออะไรติดกลับบ้านละ
ผมอยากกินเขียว
เฮ้ยเออว่ะ
เขียวอินเจแปน
ผมต้อง อ่ะอาจจะหาซื้อนี่ได้นี่หว่า เพลงอย่าปิดเต้านมอะไรพวกนี้เวอร์ชั่น เจแปนนะครับมันทำมาอยู่
เอ้ยแต่แต่ที่ญี่ปุ่นเขาเคยเปิดนะครับเป็นเพลงเป็นเป็นของเวอร์ชันเกาหลีเลยฮะ เพื่อนผมถ่ายมาให้ดูอยู่โอ้บอกว่ากูนุ้ยกูเจอ butterfly แล้วอุ๊ย
นะครับ อืม อุ้ยอุ้ยตก <gasps>
I don't know I don't know I don't know I don't know
ตกตายจากบ้านตัวเอง
<laughs> บอกแล้ว Create Feather Falling ครับพี่ปาร์คแม่
ว้าว ผมพอดีผมถอดกรอบพอดีนะ
อืม
ว่าจะถ่ายรูปหน้าปกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคครับ
ก็จบเลย
ปิดคลิปเลยไหมครับ
ยังครับ ขออีกสักสองนาที
อืม โอ้สองนาทีเลย
อืม
สองนาทีก็มีค่า
ได้แล้ว
อืม
ตอนนี้ผมยี่สิบพอดีไงเดี๋ยวเอาสักยี่สิบสองแล้วกันนะ
อืมยี่สิบสอง ตึดึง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 
ตะดิงตัวดุง ต้นไม้นี่มันสุดยอดจริงๆนะครับเดี๋ยวพี่ฮูสร้างไว้แบบคือเขาขยันมากครับ
เขาเป็นคนรวยในเซิร์ฟนี้ครับโอ้โหทำไมรู้สึกเหมือนพระอาทิตย์ตกดินแล้วแบบป้ายเฟซที่แบบมีแสงอยู่ข้างหลังอะแบบมีเป็นพาร์ทที่ background ครับ
เออ
โคตรสวยเลยโคตรเฟี้ยว
ถ่ายถ่ายถ่ายไว้ดิถ่ายไว้ดิคุณไม่เห็นผมไหม
ถ่ายไปแล้วให้เฟซ ไหนครับ
คุณเห็นผมไหมครับ ผมอยู่บนที่สูงครับ
อือหือ โคตรชัดเจนเลย
<laughs>
โคตรชัดเจน
โคตรจะโหด
วันนี้มันแสงดวงจันทร์อืม
คุณลองขึ้นมาดูไหมครับบ้านผมมันเป็นยังไง
บ้านคุณเป็นบ้านที่เกือบสูงที่สุดครับ เพราะ เพราะถ้าเกิดพี่ฮู้เขาไม่สร้างนั้นเขาผมก็คงจะบอกบ้านคุณเป็นบ้านที่สูงที่สุดครับแต่พี่ฮู้เขาสร้างไปแล้ว
เดี๋ยวผมจะทำบ้านให้แม่งแบบขึ้นบนบนฟ้าเลย
เน้นสูงแต่ไม่เน้นสวยครับ เฮ้ยแต่สกายคัทผมสูงกว่านะ
เออสวยด้วยสวยด้วย
ว้าวพี่ปาร์คครับถ้าเกิดหน้าบ้านพี่ปาร์คนี่ระเบิดจะเป็นไรไหมครับ
เป็นครับ
บ้านมึงไม่ใช่บ้านกู
มึงก็ควรให้เกียรติบ้านกูหน่อย คือกูก็ตั้งใจสร้างนะ
อ๋อตั้งอันนี้นี่ตั้งใจครับ
เออ ตั้งใจแล้วนะเนี่ย
โอ้โห คุณพัน
จิมจิมนะ
สุดยอดไปเลย
บ้านบ้านสวยนะครับ บ้านสวย
อ่าบ้านสวย
เรียกได้ว่าสวยมากครับ
โอ้โห โอ้
นี่กูสร้างมั่วๆเลยนะกูไม่รู้กูจะสร้างอะไร
โอ้
ความมั่วนั้นเป็นสิ่งที่สุดยอด
นี่เหมือนเอาหลังคาปิดใช่ไหมครับ
ครับ
อืมเอ๊ะบ้านบีมิว
โอ้ดีครับ
บ้านบีมิวเขาอยู่แบบอยู่ว้าว
<laughs>
กูไม่มี Feather Falling ไอ้สัส What What
โอ้ยโอ้ yeah
What What โอ้ยเหี้ย ไปแล้วไปแล้ว หน้าเยาหมิงฮะ
<laughs> จบคลิปยังครับ
ไม่จนกว่าจะไปเอาของเสร็จไอ้สัส
จบคลิปไหม อ๋อแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
มึงแม่งทำร้ายคนดูอ่ะมึงทำร้ายคนดูทางอ้อมเนี่ย
ของเขาดี อะไร
ให้เขามา
ยังไง
ให้เขามาดู ดูตอนกูไปเก็บของเนี่ย
<laughs> ยอดเลยเดี๋ยวผมไปหาครับ
ไป เฮ้ยไม่มึงไม่ต้องมา
ผมผมไม่คิดว่าคุณจะตายแหละตอนแรก
ผมไม่มี Feather Falling ไงครับ
อ๋อ
เพราะคนไม่มี Feather Falling ไงแล้ว เนี่ยไงประยุกต์เพลงมาโคตรเฟี้ยว
ร้องก็ดีนะ แต่อย่าร้องจะดีกว่า
เฮ้ยแต่ร้องเพราะนะเพราะอะไรถึงร้อง
<laughs>
ไอ้เหี้ยเฮ้ยหน้าไอมอนนี่ขึ้น
คุณมาคุณมายังเนี่ย
หน้าไอมอนนี่ขึ้นมาแต่ไกล
เวลาผมร้องเพลงมันชอบพูดอย่างนั้นประจำเลยไอ้มอน
ก็
แล้วมันก็จะชอบถอนหายใจแบบ
ก็
<sighs> ทุกครั้งเลย
ก็ก็คุณร้องไม่ดีเองไงครับ
ผมเพราะผมร้องดีนะครับ
ผมคุณร้องไม่ดีครับ
เฮ้ยผมเห็น name tag ศูนย์เจ็ดสองวิ่งมาแล้ว เร็วเก็บของมาเร็วกูจะได้โดดลงไปได้
ยังไม่หมดนะไอ้สัตว์
เร็วเร็วโกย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 เร็ว
โกยเถอะโยม
เฮ้ยเร็วเร็วสิ <laughs> เร็วเร็ว
มึงเป็นปัญหาอะไรเป็นปัญหาอะไรฮะไอคนที่มันตีกูตกมา ตึบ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 
โอ้เย่ นี่นี่มันของคุณนี่ฮะ
ไหนฮะ โอ้เออใช่ครับผมก็คลิปนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว
จบ จบเพียงนี้นะครับ
นะครับ ครับผมแล้วใคร
ถ้าชอบ
ใครที่ชอบก็ใครที่ชอบของพี่ปาร์คก็
เอ้ยเอาเอาอันนี้ก่อนนี่ก่อน ถ้าใครชอบอาร์มี่ อย่าลืมแฮชแท็กปคลนะครับ ใครที่ชอบ
<laughs>
Big Bang หรือว่า วี ไอ พี ก็ ก็ ก็อะไรนะ
ศูนย์จุดสองครับแฮชแท็กศูนย์จุดสองครับ
นะครับ ใครชอบ บี ที เอส ก็โหวตผมนะครับ
ครับ <laughs> เอางี้ดีกว่าไลค์ไลค์คลิปใครเยอะกว่าเยอะเยอะกว่าดีกว่ามา
ไลค์เลยอะ
เออไลค์ที่
วัดกันที่ไลค์เลย
เออวัดที่ไลค์เลย โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าเดี๋ยวตอนหน้าเดี๋ยว
ได้ใช่ อ๋ออ๋อ
stream หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมเป็นเบาหวานนะครับ
นี่มัน นี่มึงหลายโลกอะนะ
ก็เบาหวานนี่ไง เจอ
จริงเหรอ?
เจอครับผมบาย